หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ จากประเทศอิตาลีครับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยอย่างที่เรียนไป ผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ได้แก่สิบเอกกฤษดาพลตื้อหรือว่าแสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับ เอาละครับเตะพับในไปก่อนครับสำคัญจริงๆนะครับ ไฟปลดล็อกครับใครจะปลดได้ก่อนครับเพราะว่าต่างคนต่างแพ้มาในนัดแรกในรายการวันลุมพินีครับ กำลังเก่งกำลังห้าวเลยนะครับเลนนี่บลาซี่
โอ้ดูเขามั่นใจมากนะครับนี่คือยกแรกนี่เปิดฉากเดินเข้าหาเลยนะครับ โอ้โหดูการต่อยหมัดนี่โอ้โหต้องระวังเลยครับนนทกิจ แหมเปรี้ยงป้างมานี่หล่นได้เลยนะครับหมัดเดียวนี้ก็มีให้เห็นมาแล้วครับอย่างคู่เอกสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ลาฟี่สิงห์ป่าตองนี่โดนหมัด โดนนับยกสามแพ้ไปเลยครับ
มีเดินมีถอยครับยับซ้ายครับนนทกิจครับ เลนนี่บลาซี่ดูสีหน้าแววตาความมุ่งมั่นตั้งใจครับเตะขาครับนนทกิจเอาหมัดหนึ่งสอง ไม่ยังไม่สบโอกาสเหมาะดีครับหมัดขวาครับ คือเน้นที่ขวาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าซ้ายนี่ก็อันตรายครับเลนนี่บลาซี่คนนี้
ดูว่านนทกิจจะ สู้แผนไหนครับวันนี้ครับ
เตะขวาครับนนทกิจ เอาละครับนี่คือลูกหนักนี่คือจุดขายนี่คือลูกเก่ง ต้องหวดให้ยุบก่อนครับนนทกิจครับเอาศอกขวาของนนทกิจ
โดน มาแล้วครับลูกเก่งเริ่มมาครับเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีลูกถีบโอ้โหแต่ว่าเลนนี่บาซี่รัวหมัดชุดเลยครับ อ่านนทกิจชี้อะไรฮะมีแผลหรือเปล่าครับ
มีขู่ครับมีขู่ครับ ดักต่อยขวาไว้ครับบลาซี่ ถีบซ้าย คือเจ้าตัวก็รู้กีศัพท์ของนนทกิจดีครับเพียงแต่ว่าวิถีทางมวยครับ เตะพับในครับบลาซี่ นนทกิจก็จะประมาทไม่ได้นะครับดูมีความมั่นอกมั่นใจแหละครับไฟนี้ครับ
ขยับเดินขู่บ้างครับนนทกิจ นี่ฮะเจอฮุกซ้ายนะครับ แหมพยายามจะดึงหลบดึงไม่พ้นครับต้องระวังเลยครับจังหวะแบบนี้ตัดลำตัวก่อนครับ หาจังหวะ เข้าไปต่อยบัตรฟันศอกครับแข้งขวาครับสาดไปเกี่ยวเกี่ยวแล้วต่อยครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวแล้วต่อยครับโอ้โหหมัดนี้ไม่โดนครับ
โอ้น่ากลัวเลยนะครับจังหวะออกหมัดครับหมัดขวาของบลาซี่นนทกิจนนทกิจยังไงครับเนี่ยครับไอ้ที่ชี้นี่คือเลือดกำเดาของบลาซี่ไหลครับแต่ว่าเจ้าตัวยังนิ่งอยู่นะครับ พยายามที่จะไม่ให้มันเป็นปัญหาเรื่องของระบบหายใจแหละครับ
อืมโอ้
แต่ก็เป็นแน่แหละครับไม่มากก็น้อยครับนนทกิจดูเหมือนจะออกเดินขู่แต่ว่ารอบวกอยู่ครับบลาซี่เอาโดนหมัดขวาของบลาซี่ครับนนทกิจเอาแลกศอกกันครับ
ดูครับไม่ไม่ได้มีแต่หมัดนะครับและนี่บาซี่มีศอกด้วยครับมีเข่าครับอ่าแล้วครับแต่ว่ามีแผลแตกแล้วครับทำให้น่าจะมีพะวงแผลอยู่เหมือนกันครับเอาศอกอีกทีนึงครับนนทกิจ
เดินเข้าไปครับหมัดซ้ายโอ้ยแลกศอกขวาครับโชคดีครับเฉียวเฉียวครับ โอ้นี่ขู่ครับขู่เด็กสิบเก้าเลยครับทางด้านของนนทกิจครับ ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปเตะขาครับ ลาซี่ก็เตะขาคืน หมดยกครับอื เอาละครับถือว่าเป็นเกมเข้มข้นครับ
โอ้เป็นยกแรกที่มีช็อต หวาดเสียวหลายช็อตเลยนะครับ
เอาละครับนี่ผ่านเกมการชกในระดับสมัครเล่นมาอย่างโชคโชนเหมือนกันนะครับ กับการแข่งขัน อิฟมา World Championship ครับทางด้านของเลนนี่บลาซี่คนนี้แล้วก็มา turn pro สู่มวยไทยอาชีพ
เอาละครับขยับเดินต่อเนื่องครับนนทกิจ
โอ้ย หมัด
แม่หมัด มีหลายจังหวะนะครับที่นนทกิจดึงไม่พ้นครับนี่ฮะแม่ต้องต้องบล็อกหมัดดีๆเลยนะครับเอาละครับโอ้โหมีศอกด้วยครับเลนี่บาซี่
แตกสิครับแตกสิครับนนทกิจครับเนี่ยครับของมันโดนกันได้ครับโอ้โห เตะขวาครับ คือไม่กลัวก็ต้องไม่ประมาทละครับโอ้เอาละครับยุ่งแล้วนะครับทางด้านของนนทกิจครับ
ถือว่าได้คนละแผลครับ เลือดทั้งคู่ครับได้เลือดทั้งคู่ เดินขู่บ้างครับเลนี่บาซี่อ่ะตวัดก้านคอยังไม่โดนครับ
โดนหนึ่งสองของบลาซี่ครับนนทกิจพยายามจะฮุกซ้ายไม่ถึงครับช่วงสั้นกว่าทางด้านของบลาซี่เห็นครับเตะขวาไปครับเกี่ยวแล้วต่อยขวาตัดล่างแล้วก็ปล่อยครับจะศอกกลับครับบลาซี่ดูฮะโอ้โหต่างชาติทุกวันนี้นี่เขากล้าออกเหลือเกิน
อืมเอาละครับแม่ต่างฝ่ายต่างหาจังหวะชิงเดินเข้าหานะครับนนทกิจก็พยายามเดินตัดลำตัวครับเอาละครับ ดึงพ้นครับโอ้โหหมัดของบาซี่นี่คือหวังเน้นทุกดอกเลยครับนี่ฮะมาอีกแล้วครับหมัดชุดเลยครับศอกของนนทกิจครับ
โอ้หนึ่งสองสามสี่เลยนะครับเจอศอกขวาของนนทกิจเตะขวาครับนนทกิจบลาซี่เกี่ยวได้คืนไม่ได้ครับโอ้เลือดท่วมตัวแล้วครับเตะขวามาครับเตะขวาคืนไป เตะซ้ายโดนหมัดหนึ่งสองของบลาซี่ครับ
โอ้โหดูครับเลือดเยอะมากครับนนทกิจโอ้โหดึงพ้นครับจังหวะนี้เอาละครับ พยายามจะเตะซ้ายครับดูครับเลือดเลือดท่วมครับ เลือดท่วมของแท้ครับโอ้โห้
โอ
หล่นแล้วครับ
จังหวะบวกขวาครับทางด้านของบลาซี่ครับนนทกิจโดนไปแล้วครับโดนนับแปดครับโอ้โหเนี่ยครับของมันโดนกันได้จริงๆ
โอ้โหเอาละครับเวลาเหลือเยอะเลยครับนาทีเศษๆครับ จะเช็คบินเลยหรือเปล่าครับหรือว่านนทกิจยังไงดีครับจะกลับมาได้ไหมครับพยายามกัดฟันบวกโอ้โหตอนนี้นี่ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนนทกิจครับทั้งแตกแล้วก็โดนนับครับ บาซี่พยายามจะเข้าไป เน้นออกอาวุธครับไม่เร่งมากนะครับบวกศอกไม่ถึงครับ
แต่เลือดนี่เปลอะท่วมตัวไปหมดนะครับ ท้ายๆครับท้ายๆ เอาละครับนนทกิจฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับบลาซี่ก็รู้แล้วว่าคู่ต่อสู้ฟื้นขึ้นมาแล้วครับก็ไม่มีบุ่มบามไม่มีหลวมครับโอ้โหเลือด ขยับเข้าไปฮุกซ้ายครับนนทกิจบลาซี่เตะพับในเบาๆครับ หมัดหนึ่งสองโดนหมัดขวาครับนี่ดึงหลบไม่พ้นนะครับโอ้โหด้วยช่วงของเขาครับ และก็
ยูฟ่าลอนดอน เว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่ง มีครบจบในที่เดียว
เด็กหนุ่มสดวัยสิบเก้านี่ห้าวเป้งมากครับกล้าออกเหลือเกินครับ
ดูครับโอ้ยอาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนนทกิจเสียเลือดเยอะด้วยครับเลือดเลือดออกเยอะมากครับ อ่ะดูครับว่าจะกลับมาได้ไหมครับนนทกิจช่วงปลายยก นี่ครับลูกลักษณะแบบนี้นี่ แกดึงไม่พ้นหลายจังหวะครับ
แข้งซ้ายครับออกแข้งน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าไปแล้วครับนนทกิจครับพยายามแต่เตะแบบสะบัดสะบัด แล้วก็หมดยกครับโอ้โหเดินหอบที่โครงบานเข้ามุมไปเลยครับ
เดี๋ยวดูช็อตที่ เกิดแผลแตกครับ
ครับ โอ้โหแล้วยิ่งแกสัก เรียกว่า แทททูนี่ทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็เลือดเปรอะลงมาไม่รู้สีอะไรเป็นสีอะไรล่ะครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนนทกิจ คือต้องเน้นทุกอย่างต้องออกให้หมดแล้วครับอาวุธที่มีอยู่ตอนนี้ ดูดูความนิ่งของเขาครับ เลนนี่บาซี่ไม่มีตกใจเลยนะครับ
นิ่งเกินอายุเลยครับเอาสับศอกขวาครับ ยัดซ้ายครับบลาซี่นี่ครับมีล่างและสลับบน ยัดซ้ายเอาไว้ครับนนทกิจนนทกิจนี้ต้อง เรียกว่าต้องเสี่ยงนะครับ ถึงตอนนี้สถานการณ์นี้ต้องเสี่ยงนะครับ คือไม่ได้ก็ต้องยอมเสียไปเลยครับจะมาโดนบลาซี่ครับแล้วแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาหมัดหนึ่งสองสามล่างสลับบนแล้วก็แม่ สุดลงคามุมครับ
โอ้โหแบบนี้ก็ น่าจะ ลำบากแล้วครับ นับที่สองครับนนทกิจ
ไม่น่าไหวครับแบบนี้ครับไม่น่าไหวครับโอ้โหแล้วเลือดหยดนี่โอ้โหไหลเป็นท่อประปาเลยฮะโอ้โห โอ้เนี่ยครับ ความห้าวเป้งของเลนนี่บลาซี่ครับ โอ้โห
คือ ไม่ได้สูงอย่างเดียวนะฮะ อาวุธเยอะด้วยครับแล้ว ดู อาวุธเยอะแล้วก็มีความนิ่งนะครับความแม่นยำในการออกอาวุธครับเรียกว่าครบเครื่องจริงๆครับ โอ้วันนี้นี่ถือว่าเป็นไฟที่ เจ็บหนักเลยครับนนทกิจ
ดูครับภาพช้าภาพช้าครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับจังหวะสุดท้ายนะครับที่เรียกว่ายำใหญ่เลยครับ นี่ครับมีทุกอย่างครับอาวุธของเขา โอ้โหเรียกว่า คือโดนนับแรกนี่ก็ลำบากแล้วครับมาโดนนับที่สองเข้าไปอีกก็โอ้โหมายากครับทางด้านนนทกิจ ท้ายก็จบเลยครับ
แล้วก็ต่อยฉลาดด้วยเนี่ยครับโดนลำตัวนี้ออกอาการครับนนทกิจ เห็นเลยนะครับโดนลำตัวออกอาการครับแต่ว่าส่วนบนนี่ก็แตกยับไปแล้วครับ
ยับจริงครับวันนี้ครับนนทกิจไฟที่สองยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับ โอ้โห
เนี่ยสุดคามุมครับ โอ้พอขึ้นมานี่เห็นเลยนะครับว่าเขามาแบบมาแบบค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจครับทางด้านของนนทกิจ
Ladies and gentlemen, after fifty-five seconds in the third round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout, Lenny Blasi!
เลนนี่บลาซี่ครับจากอิตาลีครับ นักชกวัยฉกรรจ์เพียง สิบเก้า ปีนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทางด้านของนนทกิจตอหมอศรีได้
Lenny Blasi, now that was an impressive performance. You said you wanted to use the boxing, and you did just that. How you feeling, my friend?
I feel amazing.
รู้สึกไงบ้างครับในแมตช์นี้
That's like a dream. And I take this opportunity to say happy birthday to my dad. Today is his, is his birthday, so happy birthday, Papa. Tanti auguri.
ก็สวัสดีป้า ป่านะฮะ
You said that you wanted to gift this win to your papa.
ก็ขอบคุณ นะครับ
Normally, you fight for Lenny Blasi, but this time was for your papa, so I know this one meant a lot for you. Tell the people here and around the world, what exactly did this opportunity mean to you because of your last performance and losing the way that you did?
Yeah, loses like my last performance change you. Change you because in the, in the last months I've training so hard, far from my family that it's in Italy. I have a little brother that I, I didn't see for three months, and then I lost against a back. So losses like this change you, and I took this lo- loss just to train harder and uh, revenge myself.
And avenge yourself you did. I know you wanted to gift this win to your father, but I got a gift for you. How about three hundred fifty thousand baht
อื้อหื อ โบนัส แตกอีกแล้วครับ
from Chatri Sityodtong?
ก็เป็นคนที่สองของวันนี้ ครับต่อจาก
Thank you, Chatri. Thank you very much.
ฟริตบีฮักตัน
I didn't expect this. I come, I come here just to let the people enjoy.